ค่ะก็เป็นข้อเสนอจากการประชุม GBC นะคะที่ผ่านมาในช่วงเดือนกันยายนที่นำไปสู่การเจรจาร่วมกันระหว่างผู้ว่าราชการของทั้งสองประเทศนะคะซึ่งไทยเราค่ะก็มีการเสนอข้อเสนอสำคัญ 8 ข้อให้กับทางฝั่งของกัมพูชาดังนี้นะคะมาดูข้อเสนอแรกค่ะคุณผู้ชมก็คือ ข้อเสนอที่เราจะให้ทั้งสองประเทศต้องร่วมกันนะคะบริหารจัดการพื้นที่โดยมวลชนของแต่ละประเทศก็จะต้องถอยห่างจากพื้นที่อ้างสิทธิ์ไม่น้อยกว่า 500 เมตรค่ะและข้อเสนอข้อที่2นะคะทั้งสองฝ่ายก็ต้องไม่ปลุกระดมมวลชนควบคุมมวลชนให้ห่างจากพื้นที่อ้างสิทธิ์ไม่น้อยกว่า 500 เมตรเช่นกันและข้อ3นะคะประชาชนของแต่ละประเทศจะต้องไม่เปลี่ยนแปลงภูมิประเทศทุกกรณีค่ะกรณีที่มีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วดำเนินการไปแล้วก็ต้องปรับให้กลับสู่สภาพเดิม1วันหลังการประชุมนะคะซึ่งการประชุมนี้ก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่10กันยายนที่ผ่านมาข้อ4ค่ะจะต้องไม่เพิ่มกำลังทหารและอาวุธหนักในพื้นที่เปราะบางตรงนี้นะคะข้อ5สงวนสิทธิ์ที่จะออกเอกสารสิทธิ์ที่ดินทำกินคนไทยในเขตอธิปไตยไทยนอกพื้นที่อ้างสิทธิ์ของทั้งสองประเทศค่ะส่วนข้อเสนอข้อที่6นะคะก็คือประชาชนทำประโยชน์ในที่ดินในเขตอธิปไตยนอกพื้นที่อ้างสิทธิ์ได้นะคะโดยห้ามประชาชนทหารเจ้าหน้าที่รัฐมาขัดขวางและหากเกิดความไม่สงบขึ้นประเทศนั้นก็ต้องแก้ปัญหาให้เรียบร้อยค่ะข้อ7นะคะถ้าเกิดว่ายังหาข้อตกลงร่วมกันไม่ได้ภายใต้กลไกของ GBC สมัยพิเศษที่จะเกิดขึ้นนะคะทางจังหวัดสระแก้วก็จะมีการส่งหนังสือแจ้งจังหวัดบันเตียเมียนเจยให้ย้ายออกนะคะทั้งทรัพย์สินสังหาริมทรัพย์ในพื้นที่บ้านหนองจานบ้านหนองย่าแก้วภายใน30วันนับตั้งแต่มีหนังสือแจ้งหากไม่ออกก็จะบังคับใช้กฎหมายไทยนี่คือข้อเสนอสำคัญมากที่นำมาสู่เส้นตายในวันนี้เพราะว่าครบ30วันในวันนี้แล้วนะคะจาก10กันยาวันนี้10ตุลาคม 2568 และข้อที่8ค่ะจะต้องมีการตั้งกรรมการร่วมระดับพื้นที่เพื่อใช้สันติวิธีนะคะแล้วก็เลี่ยงการปะทะกันเพื่อความปลอดภัยนะคะของพี่น้องประชาชนของทั้งสองประเทศนั่นเองค่ะ เราไปดูแผนที่กันหน่อยคุณผู้ชมจุดที่เป็นพื้นที่เปราะบางที่ต้องดำเนินการผลักดันกัมพูชาออกจากจังหวัดสระแก้วภายในวันนี้นะคะคุณผู้ชมดูแผนที่กันนะคะก็จะมีทั้งพื้นที่นะคะบริเวณบ้านหนองย่าแก้วอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วแล้วก็บ้านหนองจานที่จังหวัดสระแก้วค่ะพื้นที่อ้างสิทธิ์ตรงนี้คือจุดที่สำคัญนะคะเส้นที่ไทยยึดถือจะเป็นเส้นสีน้ำเงินคุณผู้ชมดูจากแผนที่ด้านบนด้านล่างได้เลยนะคะนี่คือฝั่งไทย เส้นอ้างสิทธิ์ของเราคือเส้นน้ำเงินตรงนี้นะคะด้านล่างก็คือบริเวณตรงนี้ส่วนเส้นที่กัมพูชายึดถือนะคะก็คือเส้นสีแดงคือตรงนี้นะคะแล้วก็ด้านล่างคือตรงนี้ฝั่งไทยคุณผู้ชมเห็นไหมคะว่าชาวกัมพูชาเนี่ยเข้ามารุกล้ำพื้นที่เลยเส้นอ้างสิทธิ์ของเราและของกัมพูชาเองด้วยนะคะเข้ามา บริเวณบ้านหนองย่าแก้วที่โคกสูงจังหวัดสระแก้วเนี่ยพื้นที่บุกรุกกว่า 44 ไร่นะคะแล้วก็เป็นพื้นที่ที่บุกรุกผืนป่าด้วยซึ่งจังหวัดสระแก้วมีการแจ้งความดำเนินคดีไปเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนที่บ้านหนองจานสระแก้วก็ลุกล้ำเข้ามาเหมือนกันค่ะกัมพูชาเข้ามาทางฝั่งไทยมากกว่า 71 ไร่นะคะซึ่งข้อเสนอของเราก็คือมวลชน2ฝ่ายนะคะจะต้องถอยห่างจากพื้นที่อ้างสิทธิ์นะคะไม่น้อยกว่า 500 เมตรดังนั้นวันนี้เราต้องการผลักดันกัมพูชาออกจากสระแก้วไปให้พ้นเส้นสีน้ำเงินนี้ไม่น้อยกว่า 500 เมตรนั่นเองนะคะไม่งั้นเราก็จะดำเนินการตามกฎหมายนะคะของไทยอย่างเด็ดขาดทางฝั่งของทหารก็มีการประชุมวาระพิเศษเหมือนกันนะคะว่าจะเอายังไงดีกับทางกัมพูชานะคะซึ่งมติที่ประชุมคณะผู้บัญชาการทางทหารวาระพิเศษ 3 ข้อสำคัญค่ะมีดังนี้ข้อที่1นะคะคือต้องปฏิบัติตามพรบกฎอัยการศึกปี 2457 และกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะคะโดยอนุโลมนะคะกฎหมายบางข้อบางฉบับด้วยเพื่อให้เกิดความสะดวกในการแก้ไขปัญหาตรงนี้ค่ะข้อ2นะคะให้ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกนะคะได้ทำแผนปฏิบัติการระเบียบปฏิบัติประจำและกฎการใช้กำลังยึดกฎหมายสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศและกฎหมายไทยและข้อ3ค่ะข้อสุดท้ายต้องให้ทางกระทรวงมหาดไทยสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะเจ้าพนักงานกฎหมายกำลังประจำถิ่นสนับสนุนกำลังร่วมกันปฏิบัติกับทหารด้วยนะคะเพื่อดูแลความปลอดภัยทั้งทรัพย์สินแล้วก็ชีวิตของประชาชนของทั้งสองประเทศนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นภาพรวมนะคะสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นในวันนี้ตามข้อเสนอของไทยที่ยื่นไปให้กับกัมพูชาก็ถือว่าเป็นดีเดย์แล้วนะคะที่เราจะต้องผลักดันกัมพูชาที่รุกล้ำพื้นที่ของไทยกลับออกไปนะคะก็ทางนายกรัฐมนตรีของไทยก็เน้นย้ำเลยค่ะว่าการประชุม GBC ที่จะเกิดขึ้นครั้งต่อไปที่ประชุมกันทุกเดือนเนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะถ้ากัมพูชาไม่ตกลงทำตามเงื่อนไขของไทยสำคัญ4ข้ออันแรกเลยก็คือต้องถอนอาวุธหนักนะคะถอนทุ่นระเบิดจัดการกับเรื่องปัญหาสแกมเมอร์แล้วก็รวมทั้งจัดการกับการรุกล้ำพื้นที่ของไทยด้วยถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เกิดการประชุมในครั้งหน้าแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราต้องจับตากันบ่ายนี้ค่ะคุณผู้ชมคุณนิวคะว่าที่ประชุมสมช.ซึ่งทางนายกของไทยคุยกับทางกองทัพด้วยนะคะว่าจะเอายังไงกัมพูชาบ่ายนี้ผลน่าจะออกมาในเรื่องของแผนปฏิบัติการในการผลักดันชาวกัมพูชาออกจากจังหวัดสระแก้วค่ะ
ครับผมขอบคุณพี่ลิซ่าครับ